เอ้าสติ๊กก็ยังไม่ได้ปะ
คุณย่างในรถนี่
เปิดกุญแจยัง
ไปผมเป็นย่อ
ลองว่า
เดี๋ยวเป็นได้ไหมมันได้ไหม
จองก็มีไม่จองก็มีมันมานี่
นี่ไงทุเรียนเจอแล้วทุเรียนเวียนนั่งถ่ายเลยตรงนี้
เอานางถ่ายตัวมัน
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
มันก็โยนหัวคอยบด
ถ่ายเลย
ได้เลยได้เลยคนบอกว่าเออ
นี่นะหน่วยนี่นะเขาจองได้นี่หน่วยนี่
โอ้ยเจ้าหน่วยก่อพูนจะเว้นก่อพูน
ฮาน
จะเว้นต้นพูน
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
นายเทนนายเทน เอาเลยนี่แม่อุ้ยแดงต้องหน่วยนี้
เอาเลยเอาเรียกเอาถ่ายรถให้วิดีโอลงวิดีโอพร้อม
เออคุณน่ะ
ที่บ้านเราเราก็มีเด้สวนทุเรียนนี่ ไม่ใช่มีแต่ระยองที่จันเด้อ
เออ แล้วอันนี้ทุเรียนนครพนม
บ้านเราก็ได้ผลผลิตนะคะ
ทุเรียนนครพนมนะคะ
ลูกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ค่ะ
นี่ลูก อันนี้เป็นลูกติดปีที่สองนะคะ
หมอนทองนะคะนี่
นี่ อันนี้หมอนทองไหมเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นายแหลมพี่มันจังเต็ม
เอาเอา
เอาเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
เออเออเออนี่ลูกนี่
เต็ม
จงเรียกไหนเรียกเอาเลย
จองเลือกเลย
ก็แล้วด้วยเนี่ยจะบอก
นี่แหละนี่แหละ
โอ้
ที่โลแล้วนี่
ที่ในเพนหน่วยนี่ตึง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 ผูเต็มเลยนี่
โอ้โหเยอะๆนี่ค่อยๆเดินด้วยนี่
นี่ผู้ยื่นไหนมาเลยแม่มาเบิ่งเลยแม่พี่น่ะผู้ด่ามือจนคือผู้เลย
เออ คุณอะ
ไหนดู
เอาก็เบิ่งเลยแม่ผู้มันบ่นี่บ่ผู้เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งจนคือบ่เลยแม่
ป้าเพนป้าเพนหน่วยนี้ก็เต็ม เออเออหน่วยนี้เต็มอยู่เลย
มันผู้บ่เลยคือมันเห็นหัวคือแม่น่ะ
โอ้ยนี่ได้ตัวนี้เยอะพี่
เนื้อมันผู้บ่จะได้คือพี่น่ะน้อยพี่ผู้ผู้เลยแม่มันผู้บ่
เออ
ยื้อไล่ก็กินบ่เบิดนะ
อ่าแม่ก็อยู่ไรกินบ่เบิด
ไหนแล้วเอาเลยสองลูก
ไม่
ลูกนี้มานายไปแล้ว เอาลูกนี้
เอาให้ยายแดงลูกหนึ่ง
นู่นยายแดงก็ค่อยจองแล้วหลงก่อนนั้น
ทำไมเจ้าไม่เอามาผ้ามัดล่ะ
เออยาฟ้าก็จะเดี๋ยวสลบไปอยู่
อ่า เดี๋ยวเราเขียนไว้ให้จองแล้ว
เออ
ไม่เขาจะผูกผ้าผูกโบไว้ก่อน
เออผูกผ้าไว้เลยจองแล้ว
นายบ้าเดซัน
ในบ้าเอาลูกนี้ให้
ยายแดง บ้านยายแดงสามลูก
สี่ตัวสี่คนน่ะ
สี่ สี่ลูก
ใส่ไปจะดี
ใครก็ได้แดง
ไปไปวี่เด้วี่จองตั้งห้างเด้
นี่ไงจะเอาให้มา
ก็นี่ล่ะนี่นี่
เออ
มาเอานี่
อันนี้ของเธอเจ้าฉันอันนี้บะ
เขามีของเพื่อเขียนเอารถ จะได้ด้วยเลยเรียกเอาเลย
เออเอาก็เหรอวะ
บะบอสันก็หน่วยนี้นี่
เรียกเอาเลยตามใจเลย
หน่วยนี้ดากมันตึงเขาหน่อยเลยค่ะ
เอาอีละเอาถั่ว
คนจองก่อนย่อมได้เปรียบ
พูดเถอะ ค่อยจะไปพูดของค่อยเศร้า
นี่นี่นี่
อ่าเรียกเอาเลย
ตัวนี้
ผูตัวนี้ก่อน
เฮ้ยเบ้าลุ้นมาขึ้นพูดแล้วไหม
ผู้เดียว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 แม่ผูหาวตื้อ
ดูก่อน
ที่จะพูดยังไงมันจะไหลเรียก
เอออีนายเพนเอาเขาผูกไปเถอะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาหน่วยนี้
อันนี้ก็เรียกเลย
หน่วยนี้พักก่อน
อันนี้เอาไว้เฮอะบ้าเด้อ
เออ
อันนั้นมันก็รีบมัน
อันนี้ป้าหวีนะ
เออ เขียนไว้เอาเขียนไว้อีกนั่นเลยเรียกกันเลย
อันนี้ของค่อยนะตัวนี้ นี่นะของค่อยตัวนี้นะ
หวีอันนั้นเพน
เออ เขียนไว้เลยมากไว้เลย
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแดงกับเวลต้นนู้น
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไปดูหลายลูกก่อน
มีต้นใหญ่สองลูกเลยทำกันมากกำลังเลยเขาจะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อาหารได้ตาทีล่างเลยบ้าหลุน
เออตอนที่ละ
ตอนนี้ก็เรายังไม่ได้โยงค่ะถ้ามันยังไม่ได้โยง
ยังไม่โยงยังบ่ได้ยังลูกมันยังบ่ใหญ่มันยังขลักใหญ่ลูก
แต่ปีนี้ของเราไม่ใหญ่ดิ
เออปีกายที่ที่เรียกผู้สินคนนู้นแล้วก่อว่ะ
เออ
จริงๆแล้วต้นเนาะ
นี่นะเนี่ยเพน
อ้าลูกนี้ฉันเอา
เออ
บาหรือฉันจองอยู่อัน
ฉันเอาปลูกไว้เลยนะ
ผูกไว้เลยผูกไว้เลยเอา
เฮ้ย
ปลูกไว้เลยกินรอบสองตัวนี้อ่ะ
นี่นี่กันก็จะเอาลูกนี้สั่นกันก็จะกินรอบสองก็ได้
ได้ลูกเห็นไม่ได้ว่าคนเอาในนี่
โอ้ยอยาฟ้าวเลยเนาะโยงตัว
อุดรก็อุดรก็หกหน่วยไปเลยนี่ส่งไปอุดร
คอยปั้นบ่ได้นี่เด้อเอาไว้คอยเด้อ
โอ้ โอเคโอเค
โอเคหน่อยนี่
เพราะเรามัดตัว
เออจำได้อยู่
ได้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 
เราได้ว่าเอาสองหน่วย เพราะว่ากินก่อนแล้วกินทีหลังไง
เออ
แมน
กินคนละเดือนอีก
กินต้นนั้นก่อน กินต้นนั้นก่อน
คนละเดือนไหมเนาะ
แมน
คนละเดือน
คนละเดือน
ต้นนั้นปลายเดือนนี้แหละตัวหักสองต้น
เฮ้ย กันกัน กันซอกกันเด้อ
ทุเรียนดิบทุเรียนทุเรียนบ่แก่มันบ่แซ่บเด้
ตัวนี้ก็ค้างเด้ตัวนี้
แมน
เฮ้ยตัวห้องนี้ก็แก
ต้องทุเรียนแก่นี่ดีดี
นี่หน่วยนี้ก็ค้างนี่
บอกอย่าไปไปเคาะห้องเราไปเคาะ
บอกแล้วศูนย์
โค
ให้เขา
ซื้อๆ
รสบ่เป็นหยัง
บอหน่วยนี้ในเพนมาคอยหน่วยนี้
เดี๋ยวผู้หนึงผู้ใหญ่
เออค้างหน่วยนี่
หนึ่งลูก
มึงนี่แม่บ่ภูบ่ได้พุ่นน่ะพี่น่ะ
เออค่อยกำลังโคให้เรา
บ่ได้แม่เพิ่นว่าของแวกนี่นะเพิ่นภูมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
แต่ผู้หนึ่งสองสาม
เออยายเวนค้างหน่วยนี่ โอเค
เออ
เออ มาเถอะไปค่อยๆนี่ทางถึงอีก
เอามาไว้ เออ
หน่วยนี้เนาะมีคำคอยจองไว้อีกหน่วยนึงมือแดงมือแดง
อย่าทุกอย่างผ่านไว้เลยทุกอย่างผ่านไว้
เอามือแดงเขาแน่
อุดรก็หงงวยบ่ได้ซิ้วคำซิ้วด้วยบ่ได้
ยายแดงหน่วยเดียวเด้อเรา
ลาตัวใส่
เออนายแดงหน่วยเดียวอยู่แล้วล่ะ
ในพรไก่แดงยายวี่เดไม่ได้กิน
อันนี้นายแดง มาเท่านายแดงก่อน
เออเอามัดไว้
เจ้ายื้อลายเราผู้เดียว
เออ เอารถน่ะ
แช่ตู้เย็นไว้
โย
ปลาบูก็พันนึงบ่ได้นี่
นี่ นายวี่จบหน่วยนี้บ่ได้เยอะบ่ได้
โอ้
เอา
น้อย
เออเอาประเดี๋ยวด้วยหน่อยอ่ะ
เอาเอา
บ่มัน
บอมัน
เอา
น้อยโพด
น้อยพูดต้องทามพอลูกกับเขาอะ
หน่อย ตาบ่รู้เขา
ถ้าเราไปกินห้องยายแดงคอย
นี่เด้อ
เออไม่ไว้ไม่ไว้
เนื้อนี่ก็แม่เนี่ยนี่
โอเค
เนื้อล้นมันมัดบ่เทิงเฮ้ย
เอาให้มัดฟางกันนะ
มัดเอง บ่เอา
มัดฟางนี่นะ
มัดฟางไว้กูจะเครียดซื้อมาซื้อสิล่าง
นี่มัด
เออเจ้า
ห้องเคยตัวนี้
เออเนื้อนี้ก็ข้าง
คอยนับผูอยู่เด้อ
ห้องเคยตัวนี้เสียซื้อ
ห้องยายแดง
ของยายแดง
แดง
อันนี้ยายบะยายหวีนี่
ยายหวีป้ายาไม่รู้หน่วยไหนจ้ะ
เออ เออ แล้วทีล่างทีล่างเขาไปแล้ว
คุณแหละป้ายาก็เยอะๆพี่แหละ
แล้วเจ้าจะมาเอาเอง
ดีดี
โหยจริงป้ายามันคุณเนาะ
ยาให้เรา
เยอะเนาะ
อาหารอันหน่วยของเขาเอาแล้วตัว
มาเอาเอง
โอ้ย
อีอ้วนนะ
ก็แล้วเลย
หาค่าขนาดนั้นดีกว่าจะทำไม
อีอ้วนอีอ้วน
ก็ยาเข้า
อีอ้วนกระมูมันนะ
เออก็ยาเข้าที่แน่ๆบ้านยายแดงได้สองลูก
อันนี้ห้อง ห้องอีวีนี่
ไอ้ไปเดี๋ยวอัน เออ ป้าวีอันนี้
เออ
ยายแดง
อุยายแดง
เออ
กินในเพนหน่อยนี่ก็ไปลึกเนาะ
เออ
บอพอเราเจพรเอาเพื่อเราเรา
มันเยอะโพด
เยอะ
ยายพรเอาแล้ว
เออเราเราที่จริงอะยายพรห้องอีวี่เดร้อนแรงนี่
โอ้
มันบริษัทเต้นี่จะนอนอย่าง
นี่สองวีกูได้นี่อีห้องอียายได้นี่
เฮ้ย คนไม่ได้ผิดได
ฮะ
มันหล่น
นี่เต๋
นี่ดิ
อ่าไม่ใช่มันแย่ลนเดี๋ยวนี่ดิ
เฮ้ยมันหล่น
อันนี้ใช่มันทุนมันลดไวได้ทุเรียนอ่ะ
มา อ๋อ
เออถอดสูตรเขาขึ้นมันลดเบิด
พอให้เรือทกเลยเป็นโทษ
อันเนี้ยอ่าทิ้งเลยก็อยังมันมันเป็นรองเท้าบูทอ่ะ
บ่งานมันเนาะ
เออมัน
มันยังล่นแล้วว่าเบิ่งนวดมันแรงนะ
มันยังลด ก็อยังมัน
ไปเบิ่งก่อหันก่อนก่อหันมันเสียรุน
เสียรุ่นนะคะนี่สวนทุเรียนเสียเสียรุ่นบ้านเรานะคะ ค่ะ มาชมทุเรียนเลยค่ะนี่ค่ะ
เออ เสียรุนบ้านเรา
ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ใครสนใจสั่งจองเลยนะคะ
ก็ขอเทนเดอร์
เนี่ย
เออจะไปห้าบาทของเราเดินเงินเอา
ถ่ายรถถ่ายรถถ่ายวิดีโอลงวิดีโอพร้อม
เออคุณน่ะ
ที่บ้านเราเราก็มีเด้สวนทุเรียนนี่
เออ
เออ
ไม่ใช่มีแต่ระยองที่จันทร์เด้อ
ในอันนี้ทุเรียนนครพนม
บ้านเราก็ได้ผลผลิตนะคะ
เราชี้ตรงข้ามเราตรงนี้
ทุเรียนนครพนมนะคะ
ลูกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ค่ะ
นี่ลูก อันนี้เป็นลูกติดปีที่สองนะคะ
หมอนทองนะคะนี่
อันนี้หมอนทองไหมเนี่ย
มันทองมันทอง
หมอนทอง
เรียกเอา
เออเอาก็จะจองไว้หน่อยนึงเด้อ
เอาบ่เอาเรียกต้นที่ตัดก่อนพวก
เอาโอเค โอเค
จะได้กินก่อน
เออก็กิน
เออเฮาเกไหนนะมีส่วนอย่างส่วนนึงอยู่ก็คือเฮานี่
อยู่ไหน
ฮาน
บอกมา
มีมีแค่ทางเด้
ถ่ายยัง
เออ
ห้องไม่เอาเลย
อย่าปฏิเสธ
เอาลงหน่วยเดียวเดียวลงสองทางที่เดียวได้สองหน่วยได้ทางคนคนมันแม่
ทางคนอันนี้
เอาไปแกงสักไก่เนาะ
เออ
แกงสักไก่ข้างหน้าอยู่
แกงที่ใกล้เลยฮะนี่แกงที่ใกล้เอานี่มันซุกแล้วมันกินแล้ว
คำมันมาเป็นกับทั้ง
แกงสักไก่บ้านนี่
นี่นะอันนี้จุเอออันนี้ใช่
มันสูงเลยได้หายเบาหลุน
มาแล้วซุกกำลังแกงที่ใกล้ละเสียบละฝึกมือกันซะซะ
มันไม่ได้ธรรมดาได้นี่
โอ้มันหนักเลยหน่วยห้าหกหน่วยห้าหกโลพูดได้เจ็ดโลผมบอก
ฝันนะแม่
ไก่ละไก่ละไก่ละ
อ้าวสภาพ
ไปไปบ่มเอา
ใหญ่มาก
ตอกดังตอกดังตอกดัง.